ช่วงนี้ผมว่า Minecraft มันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเกินไป ผมเลยลองทำการอัญเชิญ Herobrine ดู แต่ก็ไม่มีอะไรออกมา ตามด้วยการลองจับแกะอย่างที่คนอื่นเขาลองทำกัน แต่ผมก็คิดว่าชีวิตมันยังขาดอะไรไปอยู่ดี และจากนั้นผมก็นึกถึงศาสดาคนหนึ่งของผม ซึ่งผมศรัทธาในตัวเขามาก และสิ่งที่ผมขาดไปในชีวิตนี้นั่นคือ อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม FirstzaxD แล้ววันนี้เราเล่น Minecraft Mod Jenny กันดีกว่านะครับ อ่า เริ่มมาตัดไม้กันก่อนนะครับทุกคน ซึ่งก็เห็นนะครับว่าเราอยู่ในโหมด hardcore ครับ ซึ่งตายแล้วตายเลยนะ โหมด hardcore เนี่ยอาหารเป็นเรื่องจำเป็นมากครับในคืนแรกงั้นเราหาอาหารก่อนดีกว่า ต่อไปครับหาบ้านเจนนี่ครับ เออ เออมาเลยอันนี้คือทั้งหมดที่เจนนี่ต้องการนะครับ เราจะรอเก็บไปครบสามอย่างก่อนแล้วกันนะ ค่อยมา เบิ่มบัมซัมเบ้ทีเดียว นี่ออกตามหาหมู่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้แบบหาแลก emerald ได้ แต่โชคดีอาจจะเจอแบบพวกพีระมิดอะไรอย่างนี้นะ เออผมดูแล้วรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีทรงนะฮะ งั้นผมว่าเริ่มออกเดินทางต่อกันเลยดีกว่า เจอของดีๆข้างหน้าน่าจะดีกว่าเยอะนะ และสุดท้ายเราก็เจอครับ พีระมิดนะ อ่า ถ้าโชคดีก็น่าจะมี emerald อยู่ข้างในนะ อุ้ยเชี่ย emerald มังทอง อุ้ย เชี่ย งานนี้มึงเอ้ยไม่รีรอครับ รีบหาบ้านเจนนี่กันดีกว่าครับ แต่ตามภารกิจเรานะ เราจะหาของให้ครบก่อนนะ แล้วเราค่อยมา จัดการนะ เจอบ้านเจนนี่อยู่ข้างหน้านะไป ต่อปุ๊บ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  อ่า เชียบมาพร้อมแล้ว โหคืนนี้ละมึง มันแน่ นอนก่อน ซึ่งภารกิจต่อไปของเรานะครับคือการขุดหาเพชรนะครับ ซึ่งเพชร ในเวอร์ชันนี้น่าจะอยู่สัก Y สิบเอ็ด สิบสองแล้วมั้งครับ ก็ขุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างหน้านะ อาจจะเป็นแบบเราอะ <gasps> ลูกพี่เจอเพชรเลยเย่ครับแล้วก็มาเก็บงานนะครับว่าแบบเก็บจังหวะแบบรอบๆนะ อ่าโอ้โหเช็คว่าเพชรเยอะขนาดไหนว่าจะได้เอาไปใช้อย่างคุ้มค่านะระวังลาวาด้วยนะ ตกลาวาตายไม่มีร้องเลยนะเนี่ยตอนเนี้ยขุดไปก่อนนะครับตา เฮ้ยเฮ้ยเชี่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 ยเฮ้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 ยโอ้เฮ้ย อ้า
If I lose it all, slip and fall, will you laugh at me? If I lose it all, lose it all. If I lose it all, slip and fall, I will never look away.